ครั้งที่ สามสิบสอง วันที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บัดนี้เป็นวันที่สามสิบ วันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาว Worradachopbun ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโธ คุเมหิ ธารมโนธานิ ปารามิหิ จทิสติ ยาวชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะเวสุ อัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิรัชสสะ สุนันตุ สัพพโมคถัง สักเคกาเมจรูเปคิริคาราตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตุตะรุวนาคหเน เคหะวะมะตุเขเต ภุมมาจยันตุเทวะ ชะละทะระวิสเมยคันทัพพะนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สะทาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา บทสวดปุพพคานมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ สัทธิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ สัทธิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ สัทธิเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตัสสะรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสีสะศิรทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนรัตนยะวหัง สมาสโมสาริตวัตถุสิเสสภูตัง อัญโยยันยุตะคุณโยควะสัพพวตัง อสุมิตยัมหิปิตะเทวะยถาทิสันเต เอกังมินะสปิตะเรสัมมาสัมภเวนะโลกะทะโลเกจะทาจิจะจิเรนตปะตุภูตัง คัมภีรยาวิสยัง อติพุทธสตัง วินยูหิปัตถิตนะ ตะชะเนหิวิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกหิจิอาทันจุปรภานิยัง เกสัญจิสุทธุ สุทธุวิหิตังคุณากายะตายะนะเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิ สัมปสตังมานาสิสุทธวสาธานัง ปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุญญาปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนามุขสรณังคตานัง ปุชาระเหสุปรมังอภิปุชเนยัง นิพพานาสัญชิกิริยาปุยะ ยุปะนิสนิสสะยัตถัง นิพพานะสัญชิกิริยายุปนิส สยัตถังสัมมากิเลสมาละโสธนะสิทธิยาจะสะทุรูหิอัฏฐกุสะเลหุปัสสวินิยังปาเนหิจาปิสรณังคาเมคามานิยามะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตังหะ อทินทิวังคณะเนสุสมัสสมนาอุเชมาจาปิสสตังสุปันสะสันติ สุปสันนจิตตาตันทานุปาริจาริยาสัทธารตาจะปุญเยนะตัทธะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะตะ จะสัทธาปิสุวัตถิหนตุโยเจทะธัมมวินะยังหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสิปนิสสยจายะจา ปนิสสจะยะยายะอายัมปิหนตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปาสัทธากาโร นะโมการาสิกิคาถาโยจักขุมาโมหัมมะละปะ ปะกัตโถสมะสะมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปัสสานิวิโมยะจัน โมจยันโตปาเวสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะ นะทันจะวินยาวินยกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุปโมทาโชโยวิยตัสสะสัตตุวัฏทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคังนินยานิโคธัมมะทารัสสะธาดีสตาวะโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตภาขัง ตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนะสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโปจะ สักขะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังทิศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีราทิถิงสันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุบทสวดนะโมกะการอัตถกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสักขาตัสเสวะเตมิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลสิทธินะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตัสสยสปินะโมการะปะภาเวนะวิหสันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการะสะเตชนะวิจิมหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกาปิวะ กาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสตะทัสสะนายทัสสะนายาภิกขุสังฆจะอัทโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาเกสักเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มาตาภิกขุสังเคนะสัตสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยานุนะปยาม มายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยะอุปสังกมิตวาภควโตตันติเกปัจจะปัจเจกคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาเสยปะ เสยยะถาปิ นามะ ภะละวะ ปุริโส สัมมาชิตัง วา พาหัง ปัสสาเรยะ สาปะสายิตัง วา พาหัง สมิญเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวะเสสุ เทเวสุ อัตตาราหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปะตุระหังสุ อัตโขตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกมันตัง ทัสสังสุ เอกมันตัง ทิสะ ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ภวานัสสมิเก เทวกายา สมาคตา อาคตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตะเยวะ อปาราชิตสังคันติ อัตโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมะ สมาทหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกมะกังสุ สารทิ สารทิวะเนตานิคะ เหตวาอิทาริยานิ รักขันติปฏิตาติ อัตโข อปาราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เชตวา ขีรังเชตวาปาริขัง อินทาขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตุสุสตุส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 ุโสนาคติอัตโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อาทาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาคตาเสนะเตคมิสันติยาอะปายะภูมิงปาหะยะมนุสสังเทหังเทวกายานังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุยนะภิกขเวทัสสะทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสิสันนิปติตาโหนติตาขาตา ตถาคตังสัททัสนายะภิกขุสังฆัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวาเทวตาสันสันนิปติตาอเหสุงยะถาเสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวาเทวตาสันนิตาปฏิตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิต กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสันเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนานัสสะทุกังมานะสิกะโรธา ภาสิ สามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุสงภควาภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุกัสสมิยัตถะภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาสีวิคัพภา ขัพพรังปะหิตัทธสมหิตาปุถุสิหาวารสันนินาโลมะหังสาภิสังคุโนโอทะตามนาสาสุทธาวิปัสสนมานาวิลาปิญโยปัญจสเตยัตตวาวเนกปิรัทเวตาโตอมันตยิสัทธาสวเกสรเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาทาภิกขโวเตจะอปปมะการงสุตวาพุทธศาสนังเอสัมปัตตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสะสะตะมัทธคุงตาสังอาทาสตารินสตังเอเกสหัสนังอมนุสสมนัต อมานุสสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงอิทิสาทพา ภูตาอาหุงตัจจะสัมภะอภิญญายาอวิคิตวานาจักขุมาตาโตอมันตายิสัทธาสวเกสุทเนรเตเทวกายาอภิกันตาเววิชานาทาภิกขโว เยโวหังกุตายิสามิ วิลาหิอนุภ อนุปุภาอนุปุพัสโส สัตสหัสสะวยขาภุมากัปปิรัตถสะวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ชะสะชัสสะหัสสะเมเหมะวตายาขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสตาคิราติสะหัสสะยาขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันติโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเสอิเจเตโส โสระสสะหัสสะยาขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาตะปัสสะปัญจสตายะขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังคุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลัสสะวินิเวสนังพิญโยนังสตะ สหัสสังยะขานะปะยิรุปัสสาสติคุมพิโลราชาคาหิโกสุปคัสสมิติงวนังปุริมัจจะทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสติคัตถปานาอิ อธิปติมหาราชายสันติโสพุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามา มหาภลาอิทิมันโตสิติมันโตวันวันโตยสันติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติ กุมพันธันทะกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสันติโสพุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสิติมันโตวันวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสันติโสพุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสิติมันโตวันวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอุตตารัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานะยะขานังอธิปติมหาราชาสันติโสพุตตาปิทัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสิติมันโตวันวันโตยสันติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังปุริมาทิสังทาตระโททักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังสัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธรมนาอัฏฐังสุวาเนกปิรวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจนิกาสถา มายากุเวนตุเวนตุวิภูจวิภูโจสัทธาจันทโนกามาสิโทจะ จะปะปานปานปะนาโทอิปะโอปะมันโยจะเทวสุโตจะปานาลิปิจะ เถโรจะคันทัพโพนาโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวาปิมพารุสุริยวัชสาเอตะเอเตจัญเยจะราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังอาราคูนาภาสานาคาเวสาราสะหะชัจจกากัมมะ กัมพาสันสัตลัสสะตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาทาตระถาจะอาคูนาคายสันติโนเอราวัณโนมหานาคาโสปคัสสมิติมนังเอนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุจะทาจักขูวิหายสาเตวานามัชตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอะภะยันตา ตถานาคราชานามาสิสุปันนโนเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะอุปวะหะยันตานาคาสุปันนะสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวะ <coughs> ชิตาวาชิระหัตเถนะ สมุทธังอาสุราชิตาวะภาตะโว ภาตะโลวาสะ วาเสติอิทิมันโตมหาธิโยตะรากัญชามหาพิสมาอุอาสุราทาวะธานะเวขะ สาเวปสิติสุจิติจะอาทาราโสปหาราโถจะนะมุจีสหะตัสสะตัญจะปริพุตตานังสัพเพเวรุจนามากาสัน นายะจิตวาภาลิงเสนัง ราหุพัทธาภูมิคามุงสมโยคานิคันทเต ภิกขุนัง ภิกขุนังสมิติงมะนัง ภิกขุนังสมิติงมะนัง อาโปจะเทวะปทวีจะเตโชวายโยตถาคามุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสส ยะสัสสะสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเทสัทธากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนันเวนทุจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยามาจัทันสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรักขิตานักขันตานีปุรักขิตวาอาคูมันทวารหกาวาสุนะ วสโวเสโทสัพโคปาคาปุริทัโททัสเตสัสดากายาสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทักขุสหคูเทวาชาลมขิ สิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุอุมมาพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนอัสเตสัสดากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกุมาภิกขุนังสมิติงวนัง สมานาสมหาสมานามนุสาวนุสตมาคิทาปาภูสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูปะหะภารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนอัสเตสัสนากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวานมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุจารากุมมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทะ โอทาตายะหะมา ปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสทามัตตาอาราคชามิสกาจยาสันสิโนทานายังอาคาปชุโมโยทิสาภาวิสันติอัตเทสตากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยาสันสิโนสัมพิตกาลามะเสถาชานะมะจะ อาสวานิมมานารัติโนอาคูอาถาคูปารานิมาอัตเทสตากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชิมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสัทเทเตเทวกะเทวนิกายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมัน นามันวะเยนะอคชันตุเยกันเยทพิสาสหะพระพุทธศา เอาใหม่ สันเทเตเทวเทวนิกายา สัพเพ อานันตวนิโน นามันวะเยนะ อคัจฉิง เยจันเยทะสิสะทะทิสาสหปวุฒชามัคขิลัง โอคตินนามานะสวังทัคคิโมขตรัง นาขัง จันทังวะอสิตาติ ตัง สุภัมมปารามัตโตจะปุณตะอิทิมันโตสุขนะสังสันนังกุมารโรติสสะจะรุโสปะคะสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังสัพพัมม ทิ ติทติอุปนันโนชุติมันโตพิมากายโยยสัสสิโส ทัสเต ทัสเสทะอิสราอาภูปัญเจกวัต กะวะสาวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวัตโตเตจะสัพเพอภิกันเตสเสสัพสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัทธิยังเอทะคันทะคะ ทะพะเลนะ ดาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริเวปริวาริกะมาโวโมจิทะโคจินังอุติทัตตะ ตัทธะมหาสีโน กันหะเสนังอะเปสยิบานินาตารมหัจจาสรังกัตวานะเพระวังยถาปวุสสะโกเมโคธนะยันโตนะวิสุทธิโกตัทธาโสปัจจุทาวติสันตุโทอาสยัง อาสยังวเสตัญจะสพังอภิญญา บวาคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสรเนระเตมาระเสนีเสนาอภิกันตาตาวิชนากถาภิกขโว เตจะอัตปมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตาราเคหิปะกามุงเนสังโลมาปิชยุงสัพเพวิชิตังสัคมามายาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตชิสว สวเตชเนสุตาติ